My rosette is so nice. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หญิงแก้ว UK นะคะ วันนี้จะพามาเที่ยวนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังนั่งรถนะคะขึ้นเขาลงเขากันอยู่ค่ะนะคะ วันนี้ก็จะมา North Wales. We come to North Wales, yeah.
Yes.
เรามา North Wales นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังขับรถไปค่ะที่Portmeirion นะคะ เราจะไปพักอยู่ที่นั่นนะคะ มันเป็นวิลเลจที่สร้างขึ้นมาสไตล์ อิตาเลียนนะคะ ซึ่งแบบสวยค่ะ หญิงแก้วมาครั้งสองครั้งแล้วค่ะ สวยชอบประทับใจ มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็มันสวยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วถึงจะเข้าใจอะนะ แล้วก็ติดกับทะเลค่ะ แล้วก็เดินไปแล้วก็มองจากข้างบนมาเห็นวิวอะไรลงไป เห็นทะเลแล้วก็เห็น ไอเป็นวิลเลจนั้นนะคะ มันสวยมากค่ะ เราก็จะไปพักอยู่ที่นี่ที่วิลเลจนี้ด้วยนะคะ แล้วก็นัดเจอเพื่อนด้วยค่ะนะคะ เพื่อนที่โรงเรียนลูกนะคะ They stay in that village or they stay somewhere else?
This day you could.
But see, it how far from the village we stay?
Maybe half an hour.
Half an hour. เขา stay อีกที่หนึ่งนะคะ เพื่อนเขาก็พักอีกที่หนึ่ง แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเจอกันนะคะ Come on, say hello, girl. Say hi. สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เจนนิเฟอร์เดี๋ยว
You create like a new language, girl,
Jennifer. <laughs>
of words that no one's ever used before.
Hi. Say สวัสดีครับก่อน Hi, say สวัสดีครับ
Saudi Capital.
Everywhere look nice, isn't it here? นะคะ ตอนนี้เรามาเช็คอินนะคะ ตอนนี้เรามา เช็คอินที่โรงแรมค่ะ นี่ค่ะโรงแรม เป็นปราสาทเลยนะคะ เป็นปราสาทเก่า นี่รถของโรงแรมค่ะ ไปค่ะ ไปเช็คอินกัน
What who?
แล้วก็ไปขี่
There's the map, so I need to follow the map.
อ๋อ
Can you hold that for me? He said you can use the swimming pool. It's open from 10 till 6. Yes, you can. You can go at 10 o'clock tomorrow.
Yeah. Where the swimming pool? อ๋อ นี่ค่ะ อันนี้ไม่มีคน อ๋อ someone there.
The greenhouse here, and then first one, then a second one here.
Please follow the arrow.
Go down here.
So I might go in there for a swim later.
Oh. Yeah, we have to stop here to
Yeah,
yeah.
basically just there.
Yeah, okay.
And come and unload them because some.
ถึงแล้ว ค่ะเพื่อนๆดูถึงบ้านพักแล้วค่ะนะคะบ้านพักของเราเรามาด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะโอ้นะโอ้ so special มากเลยค่ะดูข้างในมีโต๊ะทานข้าวค่ะพาทัวร์บ้านค่ะเพื่อนๆอันนี้ห้องครัวค่ะเยอะ
Yeah. Come and look at the bedroom.
เยอะโอเคแฟนบอกเรียกให้ไปลุกไปดู
We don't have any views. I've mucked up.
อะไรมีเสียงเด็กๆโอ้ that's nice อันนี้ห้องนอนค่ะดูโอ้ that's อะไรนะ
Look at your view.
โอ้นี่ในห้องนอนค่ะ
Move, because I don't get the stuff into the car. Look out, both of you.
ดูวิวค่ะเพื่อนๆวิวจากห้องค่ะ special มากเลยสวยมากถึงว่าถึงได้แพงเนี่ยค่ะห้องคืนละ10,000ค่ะดูวิวเห็นอาคารตรงนั้นเห็นทะเลวิวสวยมากเลยค่ะนั่นธงค่ะธง Wales เอาเมือง Wales นะคะดูมีโต๊ะเครื่องแป้งแบบเก่าแก่มากเลยค่ะดู
Oh my god, I'm actually burnt. By crispy bacon.
Let's see your bedroom.
How this is a toilet as well, you dumb dumb.
But
No, <laughs> careful!
toilet ค่ะ
You're not having this room.
อันนี้ นี่อีกห้องหนึ่งค่ะ อ๋อ ห้องนี้มีอ่างล้างหน้าในห้องค่ะ แบบบ้านเก่าแก่นะคะ ได้นี่เตียงนอนหนึ่ง นี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ เนาะจะยังไง อ๋อ อ๋อ นี่กลอนอย่างนี้ ในตู้เสื้อผ้าค่ะ อันนี้วิว มีเห็นทะเลอยู่ค่ะ ห้องนี้ก็มีเห็นทะเลแล้วก็เห็นด้านนี้ นี่เขาเรียก house แล้วก็อีกห้องนึงค่ะ
Get off now. No, because you're not going to go in the one
อ๋อ มีหลายห้องมากเลยค่ะ เพราะว่าลูกคนโตไม่มาเสียดายเขาทำงานนะคะ เขาก็เลยไม่ได้มาด้วย แล้วอันนี้ก็เห็นวิวค่ะเนี่ย วิวจากตรงนี้ อันนี้ห้องน้ำ แล้วก็อันนี้อีกห้องนอนหนึ่ง แล้วก็มีซิงค์ล้างหน้าเหมือนกันค่ะ นี่วิวสวย วิวอันนี้เป็นวิวอีกด้านหนึ่ง อันนี้เป็นเตียงคู่นะคะ เสียดาย ดู อันนั้นเป็น museum นะคะ ตึกนั้นเป็น museum ค่ะ What they have there?
You're in my way.
อันนี้เป็นห้องนอน What is here? Can mommy go here?
Hello.
อ๋อ อันนี้เป็นห้องใต้หลังคาค่ะ ห้องใต้หลังคา Put the phone away. ก็เป็นประตูห้องนอน
Cat threw it on the floor.
อันนี้วิวดีกว่า อันนี้ก็วิวดี วิว หนึ่ง
It's kind of creepy.
เนี่ยในทะเล That's nice view.
โอ้ Here you can should come, we got a lot of space.
There's loads of space, yeah.
Yeah. เสียดายลูกสาวคนโตไม่ได้มา
They could have stayed here easily.
ค่ะ Yeah.
The other family.
ลูกสาว อือฮึทั้งหมดสี่ห้อง นอนได้สองสามสี่ห้าหกนอนได้หกคนค่ะ
Well, they are my friends.
Yeah, but it
But
invite
she can have a sleepover, yeah.
Yeah, can have sleep over. We got a lot of space.
Like tomorrow night.
Yeah, and then they can come and have a
Because there's loads of space.
swimming pool.
Yeah, but no, they can't.
Huh?
Oh no, they can after, yeah.
And เปิดหน้าต่าง
And Mummy said you and Emma.
ดูนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสมัยเก่ามากเลย แล้วก็เปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างให้อากาศมันเข้าค่ะ
Huh? I have a bin.
เนี่ยมีระเบียงให้ด้วยค่ะดูดูอ๋อเดี๋ยวออกมาที่ระเบียงค่ะ ดูวิวตรงระเบียงค่ะ
Let me see.
ตกใจค่ะ มีหุ่นปั้นอยู่ ตรงนั้นยืนอยู่ เดี๋ยวดูค่ะ อันนี้โอ้ be careful นี่ค่ะระเบียงดูนั่นก็เป็น museum นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นทางเดิน
We have that bit. We have a garden.
Yeah.
I can't open it though.
อ๋อเลย got garden as well. ลูกบอกว่ามีสวนด้วยค่ะ บอกคือเขาให้ทั้งหลังเลยค่ะ Come on แบบนี้นะ turn around.
Got our own balcony as well, have the back door as well.
We've got a little seating area.
Yeah, sitting area ด้วย
Ooh.
มีสวนให้ด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ มีที่ให้นั่ง sitting area ตรงนี้ แล้วมีที่ให้ explore ด้วยค่ะ แล้วก็มี ประตูหลังบ้านให้ค่ะ ตรงนี้ นะคะ อันนี้ก็ มีการ์เด้นแล้วมีทะเล Come on, turn around. Smile.
That's my room up there, I think.
Yeah, Caroline bedroom.
No, that's the toilet. You're pointing at the toilet.
Yeah.
My one's over there.
Oh, your one there. Look how view. Oh, you got a nice view as well.
Jen's got the nicest one though.
Yeah, but your one is nice as well. Still can see.
And you can't see anything apart from trees.
No, you still can see the window here, and then you got a view over there.
No, but there's the trees in the way.
But it's still,
We've got a bin as well for recycling.
yeah.
Is that
Not quite nice, isn't it? Yeah, sitting. Can we invite Emma and her sister one night? Because we got a lot of bedroom.
Because we've got a spare bedroom with two beds.
We got 4 bedroom.
We've got a spare bedroom with two beds.
Yeah. You got another one for 2 bed as well. ดูค่ะ ดูมีจานชามโชว์อุ้ยหญิงแก้วชอบมากเลยค่ะ ขโมยกลับบ้านได้ไหมเนี่ย นี่ชอบมากเลยค่ะ ใบขนาดนี้แพงนะคะ หลายตังค์มากค่ะยี่ห้อนี้ อันนี้เขาขายหรือเปล่าไม่รู้เราอาจจะออเดอร์ได้เขาเอามาโชว์ มีทีวีให้ค่ะ แล้วก็โซฟา
Wait, I want to see something.
Where you going?
Out.
นี่ ครัวแต่เมื่อกี้เอาของมาวางไว้สามีมาจัดแล้วค่ะ
They've got cancer.
เอาของออกมาหมดละ น่ารักมาก มีที่ล้างจาน นี่วิวจากห้องครัวนะคะ นี่วิว จากห้องครัวเลิศมากค่ะ วิวสวยจังเลย ดู เป็นวิลเลจอยู่ด้านโน้นด้วยค่ะนะ
Looks really fancy.
เขามี cabinet ให้เยอะมากเลยค่ะ ครัวโอ้
What you got? No. No.
มีโน่นมีนี่ให้
No,
ก็มีให้เยอะอยู่
I don't want a photo with you.
มีแก้ว มีชามให้
You're gonna have more later.
แล้วก็อันนี้เขาก็มีตู้เย็น ให้ มีไมโครเวฟให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีตู้เย็นให้ เย็นเล็กๆให้
Come with me to this bit.
lot of space
I want to see what it looks like.
ได้มีจานชามให้เยอะแยะเลยค่ะ
No, I just
มีเยอะมากเลย อันนั้นก็โอ้โหหม้อ มีให้เยอะมากเลยค่ะดู ของ มีให้เยอะค่ะ คู่มือการใช้มีนุ่ม มีเตาอบให้2อันค่ะ ก็ถือว่าดีค่ะ ดีมาก แชนเดเลียเล็กๆให้ไปค่ะ สวย
We just went outside.
ดูราคาดิ
I've got a way to get all the way back round.
เดี๋ยวเลยไหว
I know. Wait, but they're still there though. Can I they go? We'll go later. I want to show you something.
อ๋อไม่ใช่โก นะ แบบน่าอยู่มากค่ะ ชอบมากเลยหญิงแก้วแบบ ดีใจมากเลยที่แฟนจองตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดินมาเหมือนบ้านอยู่ในเทพนิยายเลยค่ะ พาดูหน้าบ้านค่ะ รอบๆบ้านค่ะ รอบๆบ้าน สวยมากเลย ดู ตรงนั้นมิวเซียมค่ะ มีโบสถ์อยู่ข้างบน ดูค่ะ หญิงแก้ว นี่ค่ะ หน้าบ้านดู สวยมากค่ะ คือหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยว พาไปดูเนี่ยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ที่หญิงแก้วพักอยู่ค่ะ เป็นบ้านหลังสีดำ หลังสีดำนี่นะคะ วันนี้ เป็นบ้านในเทพนิยายนะคะ เนี่ยที่เขาสร้างมา ข้างล่างก็เป็นร้านคาเฟ่นะคะ เขาขายสโกน Hi girl wave เราอยู่ข้างบนนั้นนะคะ
Mamma mia.
แล้วก็หลังสีส้มที่อยู่ข้างหลังนะคะ How you feel? You like it?
Good. I've got no shoes on.
You happy? Where you going?
Kelly, you do this? You can't pick me up though, can you?
Where you going?
Good.
ก็จะไป garden.
Oh,
Where you going? Mommy asking.
I don't know.
ไม่มีรองเท้าค่ะ เดินขึ้นไปออกไปจะเข้าประตูหลัง What do you want to do? อ๋อ
Went to our garden.
นี่ค่ะทางเข้าประตูหลัง เออ private เขาเขียนว่า private โอเคค่ะ คลิปนี้หญิงแก้ว UK ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจหญิงแก้วด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บอกว่า resident only นะคะ ก็มี hand sanitizer ด้วยค่ะ ให้เรานั่นใช้ด้วย
You want me to invite but
Yeah.
Emma over for sleeper?
Yeah.
She said that she left the glasses with you. And sunglasses.
Oh, yeah. Invite them and come and play at the swimming pool.
I think I did. She's cold or something.
Yeah.
The room is too cold for swimming. What is she going to